ผอมซูบหลังสามีเสียชีวิต ดวงเดือนภรรยาสรพงษ์ คงคุ้นหน้าคุ้นตาเธอเป็นอย่างดีสำหรับเดือน ดวงเดือนจิไธสงค์เป็นนักแสดงผู้มากความสามารถ มีผลงานสร้างชื่อมากมาย ปัจจุบันดวงเดือนในวัย 52 ปี จากช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา มีข่าวว่าเอกสรพงษ์ชาตรี วัย 73 ปีกำลังต่อสู้กับโรคร้าย ปัญหาสุขภาพนั้นได้สร้างความตกอกตกใจ และทำเอาเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิง รวมทั้งแฟนๆ ต่างรู้สึกเป็นห่วงกันไม่น้อย กระทั่งวันที่ 10 มีนาคม สรพงษ์ได้จากไปอย่างสงบ โดยมีภรรยาคนปัจจุบันอย่างดวงเดือนคอยอยู่เคียงข้างจนวินาทีสุดท้าย ท่ามกลางความอาลัยของครอบครัว ญาติพี่น้อง ตลอดจนคนในแวดวงการบันเทิง รวมทั้งชาวไทยทั้งประเทศ สำหรับดวงเดือนจิไธสงค์ภรรยาคนปัจจุบันของสรพงษ์ชาตรี มีดีกรีเป็นถึงนางงาม2เวทีใหญ่ระดับประเทศ โดยได้รับตำแหน่งรองอันดับหนึ่ง Miss Thailand World ปี 2529 และรองอันดับหนึ่งนางสาวไทยปี 2530 ปัจจุบันดวงเดือนอยู่ในวัย 5 กะรัตแล้ว แต่ยังคงรักษามาตรฐานความสวยและรูปร่างได้สง่างาม เหมือนอย่างที่เคยเป็น ทุกคนสามารถพบเจอเธอได้ที่วัดโนนกุ่ม อำเภอสีคิ้ว เป็นคู่สร้างคู่สม คู่บุญบารมี เปิดใจสุดทรมานกับเหตุการณ์นี้ และขอโทษที่ออกมาพูดช้าไป กราบขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกช่อง ทุกแขนงในการมาร่วมงาน นำเสนอข่าวการจากไปของพี่เอกตลอดอย่างต่อเนื่อง และต้องกราบขอโทษด้วย ในความจริงที่เดือนไม่พร้อม ไม่สามารถ ไม่เข้มแข็งพอที่จะให้สัมภาษณ์ในช่วงวันแรกของการสูญเสีย เสียใจ และแสนจะทรมานใจช่วงนั้น ต้องขอโทษด้วยจริงๆค่ะ ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ทุกท่าน ศิลปินแห่งชาติทุกท่านที่ให้เกียรติมางาน ขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ ในวงการ รวมถึงผู้จัดละครทุกช่องด้วยค่ะ